โอเคครับทุกคนอยู่กับ FrankySmile นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู loadout นะครับ ที่ผมเล่นนะเป็น CAR-15 นะครับผมซึ่งถือว่าโอเคเลยนะครับผมไม่ใช่ loadout สิเป็นพวกบิวแต่งนะครับ เป็นบิวแต่งของ car-15 นะ ผมว่าโอเคนะครับสำหรับที่ผมได้ลองแต่งมาคร่าวๆนะครับ ก็ไม่ได้ ช่ำมากแต่ว่าน่าจะช่วยอะไรได้ขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนี่นะ อันนี้คือ recoil ปืนนะครับ เดี๋ยวยืนตรงๆ เข้า scope 15 นัดนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราคุมปืนเนี่ย เรา แค่ค่อยๆลากลงนะครับ สังเกตว่ามันจะนิ่งเลย ลากลงอ่อนๆเท่านั้นครับ คือนิ่งเลยเท่านั้น ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรเยอะครับ ลากลงอย่างเดียว ลากลงอย่างเดียวเลยครับ แล้วจะพลิกซ้ายพลิกขวายิง สบายมากครับ ไว้โยกหลบ ก็เรื่อง movement ก็สำคัญนะครับ อย่าลืมเรื่อง movement กันด้วยนะ นี่ยิงนิ่งๆ เล็งไว้ ลากลงอย่างเดียวครับ ก็ถือว่าโอเค happy เลยนะ แล้วก็เลือก scope เป็นเป้าจุดมานะครับ ถือว่าไกลๆกลางๆ โอเคเลย ถือว่าปิดสกอร์ได้ง่ายนะครับ อันนี้ระยะ ประมาณ 35 เมตรนะ อันนี้ระยะไกลนะครับผม ระยะไกลก็ปิดได้แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ไกลนี่ไม่มีปัญหา hip fire ได้ด้วยนะครับผม ใช้เลเซอร์ใกล้ ใส่เลเซอร์มาด้วยเนาะ โอเค จะวิ่งไป hip fire ครับ ประมาณนี้ ถือว่า happy นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูของแต่งกันนะครับ ว่าเป็นประมาณไหน scope ที่ผมเลือกมาก็เป็น scope optic ครับ ง่ายๆ เดิมๆ เล่นอะไรมาก ไม่ต้องเยอะนะครับ สต็อกท้ายนะครับผมก็ใช้เป็นตัว light stock นะ สต็อกเบา โอเค แล้วก็ตัว rear grip ผมก็ใช้เป็นตัวด้ามจับปืนเนาะ ผมก็ใช้เป็นตัว AR Heavy Tower นะครับผม แล้วก็ตัว magazine ผมก็ใช้ Mag 45 นะครับ ตัว ไอเขาเรียกว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่เห็นใส่แล้ว stat มันเพิ่มดีนะครับ ก็เลยใส่มา โอเค ตัวนี้ grip จับนะครับ ผมก็ใช้เป็น grip เฉียงนะครับ เพื่อควบคุมสายนะครับผม โอเค ปากปืนผมก็ใช้เป็น Bastion Horizontal Compensator นะครับผมก็เป็น compen ที่แบบว่า compen เลยอะ compen กันแบบกระจายเลยครับ แล้วก็ไส้ในทั้งหมดก็ตามชื่อเลยนะครับผมก็จะมี KC Hound แล้วก็จะมีตัว Handguard Panel นะครับ ไส้ที่ 2 ตัวนี้ก็จะเป็น Handguard Panel เหมือนกันทุกอย่าง Upper Rear โอเค เดี๋ยวผม stop คลิปดูเอานะครับ แล้วก็ KC Hound เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากัน Barrel นะครับผมก็ใช้เป็นตัว AR ไส้ในนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเป็นพิเศษครับ ผมเน้นคุมแล้วก็ยิงไกลได้คุมนี่ 80 เลยนะครับผมสำหรับบิวนี้ แล้วก็ Handling 40 แล้วก็ Stability นี่ 63 นะครับ แล้วก็ Accuracy นะครับผมของผม 49 นะครับ ของแต่งก็เดิมๆเลยใครที่เพิ่งโหลดรหัสโหลดเกมมาเล่นรหัสใหม่เนี่ยเล่นได้เลยครับ เพราะผมลองเอารหัสใหม่เล่นนะครับ ถือว่า ดีเลยนะครับ Fire rate 632 RPM เนาะ Capacity 45 นะครับ ถือว่ายิงหวังผลได้ดีเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันครับ เดี๋ยวผมจะ play ให้ดูรอบหนึ่งนะ
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
วู้ วู้วู้วู้
Artillery barrage ready.
สวยครับ วู้ฮู้แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม แตกสี่ แตกห้าแตกหก เจ็ด
Smoke barrage ready.
ว้าโดนตุ๋ย แตกหนึ่ง บิวนี้คุณโคตรง่าย โอ้ยหมดหมดหมด แตกสองแตกสามแล้วดีกว่า แตกสี่ ห้าโอ้หัวสองตัว สวย หมอชุบ หมอ โอ้โหเป้าอยู่ตรงหัวแล้วเสียดายสวยครับสวยโอ้โหมันคุมง่ายมากเลยนะทุกคนคือแบบ ไหวชิวอะ reload โอ้เกือบตาย แตกหนึ่ง แตกสองยิงหัว headshot เลย ยึดพื้นที่เราไว้ กำลังมองหาคนอยู่ครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาหมดนั้นไม่ได้เดี๋ยวแตก สวยกลับมาแล้ว แตก3 FrankySmile ลูดนะครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวมาแจกมาแจกสวยครับ หมอบก่อน เลือดจะหมด หนักหนามาก แตก แตกอ๋อเองนี่เอง เรามาดูสเปรย์ไกลกันครับ อุ้ยกับแตกแตกโดนหัวสวย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนักไปหนักไป ต้องหาวิธีดันเข้าไปให้ได้นะครับ เอ อู้โดนโดนโดนแตก สวยสเปรย์ไกลก็ไม่ได้ไม่ขี้เหร่เลยนะทุกคนไกลมาก แตก โอ้โหเอาเรื่องเว้ยบิวนี้ ถือว่าไม่น่าเกลียด แตกหนึ่ง แตก แตก เหมือนเจอตัวนะ แตกอีก อุ้ย โอ้โหไม่ทัน ลืมไปว่ามีตัวใกล้ตามหลักต้องเอาตัวใกล้ก่อนนะครับ โอเคเมื่อกี้เห็นตัวนี้ แตก สไลด์ลง แตกอีกสวยครับ แตก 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 โอ้รีโหลด ไม่ทัน แตก แตก แตกสวยหัวแตก ปัดยับปัดยับ โอ้โหปัดยับปัดยับโคตรนิ่งบิวนี้โคตรนิ่ง แตก หัวแตกไปเลย ข้างหน้าเต็มเลย โอ้โหยิงยับยิงยับข้างในข้างใน บุกทะลวง บุกทะลวงบุกทะลวงโอ้โห สวยเพื่อน cover cover me ยิงลูกหมดเลย ลบลบลบ แตก
50% Allied troop force left. We must pick up the pace.
แตก แตกอีก โอ้โหเกือบแล้ว แตกหนึ่ง แตกแตก โอ้ย reload แตกสวยครับ แตกอีก แตกอีก แตกอีกโอ้โหมุมนี้โคตรก๊อต ตาย ตายอีก reload นี่บิวนี้สุดยอดเลย ม็อบ reload โอ้ยเกือบตาย โอ้โหสเปรย์โคตรมัน
Allied troops launching an assault.
แตก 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 มีอีก แตกอีก แตกอีก โอ้แตกโหสวยแตกยับแตกทั้งคลิป
They can't hold much longer.
สวย
One objective left. You're almost there.
เอาตายเรียบร้อย
Guided missile ready.
อุ้ยลูกหมด
Objective Charlie 2 is ours.
โอ้โหโคตรมัน บิวนิ่งๆโอ้ย ไม่ยิงตัวใกล้ก่อนอีกแล้วก็เลยตายไง โอ้ยเกือบไม่ทัน
Victory in sight. They can't hold much longer.
ขึ้นวิ่งกระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมา
Incoming.
ปุ๊บ
Objective secured.
สวยครับ
Outstanding job, operator.
คือบิวนี้สุดยอดเลยนะครับ คือเอาไปลองใช้กันได้นะทุกคน ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ กดไปเท่าไหร่เนี่ย กดไป 83 คิวคนเดียว ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดติดตามคลิปกันด้วยไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ